สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้หนุ่มขอนแก่นก็จะมาทำ3สูตรชนนะครับจะเอาสูตรนี้แล้วก็สูตร AB ที่ลงไปเมื่อวานนี้ครับ <coughs> โทษทีครับ ก็จะมาจับชนกันนะครับ จับชนกันว่าเราจะได้เลขอะไรแล้วก็จะได้เลขเด่นอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวก็จะคลิปนี้ก็จะลง อะไรอะเลข คู่โต๊ดน้องเฟย์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวลงคู่โต๊ดน้องเฟย์ให้ด้วย ใครที่รอคู่โต๊ดน้องเฟย์นะครับ เรามาเริ่มจาก สูตรนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักนะครับ ว่าที่เราทำไปเมื่อวานคือสูตร AB เนี่ยมันจะชนเลขอะไรนะครับ ก็คือเลขตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ 99 90 99 90 ไม่เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้วมาที่ ก็มันจะชนนะครับนี่มันจะชน ตัวไหนดี ดูกัน มาดูกันมาดูกันโอ้ยนั่นหน่อย อ่ะ มาที่ครับ นี่ครับมันชน 90 99 91 แล้วก็ 10 ครับ ก็จะชนตัวนี้นะครับ 99 90 91 10 10แล้วก็00อ้าวยังมี00อีก นี่ครับ00แล้วก็ไว้ก่อน คงออกยากกันเนาะเลข00นี่ครับ ชนมา5ชุดครับ ชน5ชุดนะครับที่3สูตรชนนะครับ3สูตรชน3สูตรชน อันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้เลขตัวไหนนะครับ3สูตรชนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ99 90 91 00แล้วก็01นี่ครับก็จะเป็น01นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะลง วิ่งบนนะครับวิ่งบน2สูตร ที่ลงไปคลิปก่อนๆนั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลง วิ่งบนให้ แล้วคู่โต๊ดน้องเฟย์เหรอครับคู่โต๊ดน้องเฟย์นะครับคู่โต๊ดน้องเฟย์อันนี้เราจับชนกันได้แล้วนะครับ หรือว่าใครมีเลข แต้มของอาจารย์ ดังๆก็มาตัดแต้มได้นะครับแต่ หนุ่มขอนแก่นไม่ทำแต้มครับแล้วเลขดับก็ไม่ทำแล้วครับ เลขดับก็ไม่ทำแล้ว มีคู่โต๊ด นี่คู่โต๊ดครับ ยังไม่ลงวันที่นะเพิ่งจะทำเสร็จครับ นี่คู่โต๊ดน้องเฟย์ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับเนี่ย2920นะครับ คู่โต๊ดน้องเฟย์ คู่โต๊ด น้องเฟย์นะครับ ก็มี 29x 20x 21x แล้วก็ 59x 50x 51x 99x 90x แล้วก็ 91x นี่ครับ นี่นะคู่ต้นน้องเฟย์นะครับ ยังไม่ลงวันที่นะ แล้วก็ยังไม่โพสแต่ว่าใครอยากได้ก็มาดูที่นี่ก่อนนี่ได้ก่อนไปได้ก่อนเพื่อนนะครับ นี่ครับ ก็คือชุดนี้ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับคู่ต้นน้องเฟย์ 16/7/65 นะครับ นี่นะครับนี่ครับ นะ ทีนี้ผมจะเน้นให้ว่า ผมจะเน้นให้ตัวไหนว่าเป็นคู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ด น้องเฟย์มันก็ชนนี่ครับ 99 90 91นะ ชน 9 นี่ แล้ว 90 91นี่ นี่ครับผมจะเน้นให้3ชุด เน้นให้3ชุดก่อนนะครับ ก็คือคู่โต๊ดน้องเฟย์นะครับใคร เข้ามาดูก่อนก็ได้ก่อนยังไม่โพสต์นะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าหนุ่มขอนแก่น ลงคลิปลง YouTube ไปแล้วก็อยู่ในเฟซในกลุ่มก็ขอกันมาอยู่ ก็บอกเพื่อนๆด้วยนะครับก็ ลง YouTube ไปแล้ว YouTube ไปแล้วครับแล้วก็ขอกันอยู่ข้างนอกบางคนก็ยังไม่รู้ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าหนุ่มขอนแก่นลง YouTube แล้ว ก็เลย ยังไม่มีก็มีสมาชิกน้อยอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ นี่ อันนี้แคปหน้าจอ ใจหนึ่งนี่ก็บางทีก็ไม่อยากลงไม่อยากทำสูตรนะ ก็อยากทำเป็นตัวเลขมาเลย ทำเป็นตัวเลขแล้วก็คัดมาเลยเนาะ อยากทำอย่างนั้นอยู่สมาชิกว่าไหมครับแต่ถ้าสมาชิกคิดว่าอย่างนั้นก็ ลองให้ความคิดดูข้างล่างนะครับ ว่าชอบไหม ให้แต่ตัวเลขมา สรุปมาอะไรไปอย่างนั้นไม่ต้องคำนวณอย่างนี้เหรอ ชอบไหมครับแบบนั้น มัน เหมือนคลิปที่ท่านอื่นๆทำไปนะ มีอยู่30-40 คลิป 30-40 คลิป15 วัน 30-40 คลิปผมก็ดูติดตามเหมือนกันครับ มันก็ต้องมีครับ30-40 คลิปมันก็ต้องมีคนเข้าอยู่เนาะ แต่ว่าอันนี้ของอาจารย์เนี่ยถึงผมเนี่ยมันก็คืออาจารย์เดียว มันก็คือคนเดียวที่ให้นะ คนเดียวที่ให้ จะให้ถูกไม่ถูกก็คือคนเดียวเหมือนเดิมแต่ ถ้าทำคลิปแบบนั้นก็เหมือน30 คนอ่ะ30 คน30 คนบอก มันก็ต้องถูกสัก5 คนอ่ะเนาะ มันก็ต้องถูกก็เหมือน มันทำสูตรเหมือนทำสูตร40 สูตรนั่นแหละ เหมือนทำสูตร40 สูตรอ่ะ40 สูตรมันก็ต้องเข้าสูตรใดสูตรหนึ่งไปอย่างนั้นอ่ะ แต่ผมไม่ทำสูตรเยอะครับเพราะว่าจะคัดสูตรออกมาเลย จะคัดสูตรออกมาเลย เพราะว่าสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรหลักอยู่แล้ว สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรหลักอยู่แล้วโพสก็โพสเลขตัวนี้อยู่แล้ว จะโพสก็โพสแต่เลขนี้อยู่แล้วนี่ก็คือตัวนี้นี่คือสูตรที่1นะครับ ก็ลงไปแล้ว9012แต่สูตรอันนี้สูตรที่2ตัวทีครับสูตรที่2 9012ที่ลงไปในกลุ่มนะ แต่สูตรที่1ยังไม่โพสครับยังไม่โพสก็คือ901มันชนก็คือ901ชน901ครับ แต่ถ้าใครอยากได้ก็เข้ามาเอาก่อนยังไม่โพสเลขพวกนี้ก็อาจจะโพส ถ้ามีคนขอก็นู่นนะครับ ก่อนหวยออก1 วันหรือ2 วันไปอย่างนั้นเดี๋ยวก็โพส ไป บางทีมันลงไม่ได้ก็โพสให้สมาชิก เพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้ ว่าน้องแก็บลง YouTube นะครับ อันนี้ครับแคปหน้าจอไว้ นะแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวเราจะมีวิ่งบนที่ทำลงไป งวดก่อน มันได้8ได้งั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่แล้วก็จะมี คิดสูตรอีกมาสูตรหนึ่ง ที่วิ่งบนตัวเดียวครับ แต่สูตรนี้ รอติดตามดูว่าผมจะทำยังไง นะครับ เดี๋ยวมีให้ดูในคลิปหน้า นะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ก่อนอื่นก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้หนุ่มขอนแก่นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่องน้องเฟย์พารวยนะครับ อย่าลืมช่องน้องเฟย์พารวยนะครับ ต้องกดคำว่าช่องน้องเฟย์พารวยนะครับ ถึงจะเห็นหนุ่มขอนแก่นไม่เจอนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ